โอเคก็กลับมาอีกแล้วนะครับผมภาคที่8นะน่าจะจำไม่ผิดนะภาคนี้ภาค8แล้วนะ มันจะยาวไปขนาดไหนแต่ภาคยาวแต่คลิปผมสั้นอยู่แล้วนะครับผมไม่เกิน3นาทีอยู่แล้วเพราะผมมัน render นาน โอเคครับผมก็อย่างที่ผมพูดไปครับผมนะฮะผมจะซื้อไอ้ 66,000 ให้ได้นะ โดยที่ไม่เอาเงินข้างนอกเข้ามานะฮะผมจะเล่นไปเรื่อยๆครับผมให้มันถึง 66,000 นะ ก็ภาคนี้ภาคที่8แล้วนะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมจะได้ซื้อภาคไหนก็ไม่รู้นะ ก็ อย่างที่ผมพูดนะฮะซื้อแบบไอ้10เนี่ยมันจะคุ้มกว่าเพราะมันมี เหมือนเป็นตัว Y ป่ะเป็น Y ป่ะ10ตัวเลย นะ ก็ขาดตอนนี้ขาดแค่หมื่นนิดๆนะ หมื่นเดียว หมื่นเดียวเลยหมื่นถ้วนประมาณนั้น ก็จะได้ซื้อ700นะฮะ10ลูกนะ ประมาณนั้นก็ ภาคนี้ก็ภาคที่8แล้วนะอาจจะยาวถึง ภาคที่20เลยก็ได้นะครับผมโอเคไปต่อเลยครับผม ผมทำคลิปละ 28,000 นะ <laughs> ซื้อ1รอบคือ 28,000 นะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมทุกคนนะ ไปฮะซื้อไปเลย ถ้าเกิดลูกแก้วมันเยอะนะครับผมว่ายังไงก็กำไร แต่ไม่กำไรมา2คลิปแล้วนะเจ๊งทีละพัน 2,000 นี่ไง มาแบบนี้อีกสัก3รอบอะ16,000 ลูกแก้วมาแค่รอบเดียวนะ นี่ไงมาแต่มันต้องอยู่ข้างหน้า นี่ฮะ โอ้โห ซื้อเท่าไหร่ได้เท่านั้น นะ <laughs> ซื้อ 28,000 โอ้โห ก็ เท่าทุนไม่เป็นไร ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ